สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูสวนกระท่อม ในสวนกระท่อมเราจะมี นี่ค่ะ ปลูกข้าวโพดด้วย เห็นไหมคะทุกคน คือตอนนี้คือปลูกแซมลงไปค่ะ อันนี้คือเก็บใบออกหน่อยนึง เพราะว่าต้นยังไม่โตเท่าไหร่ กระตุ้นปุ๋ยใส่ทั้งปุ๋ยคอกใส่ทั้ง ปุ๋ย ยูเรียค่ะ เป็นปุ๋ยยูเรียตากระต่ายค่ะ สูตร 46 0 0 0 เริ่ม อันนี้ก็อายุการใช้งานอายุของ ต้นกระท่อมก็ จะเต็มปี แล้ว ต้นเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่าตอนเอามาคือต้นเล็ก อันนี้คือ ป่านนี้ตอนเอามาคือจะต้นเล็กต้นแบบสูงแค่ศอกนึงอะค่ะ มันก็เลยได้แค่นี้ คือพยายามกระตุ้นเอาปุ๋ยใส่เขา อันนี้คือใส่ปุ๋ยเมล็ด ปุ๋ยยูเรียค่ะ ก็เลยพามาดูนี่ค่ะ นี่ใบเขาก็จะแบบยังไม่เขียวก็กำลังจะ กระตุ้น ใบยังไม่เขียวเท่าไหร่ ก็พยายามเด็ดใบเขาออก เด็ดใบเขาออกช่วง ใบเขาเหลือง เด็ดใบเขาออกแล้วก็ให้เขาแตกใหม่ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ